ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลอง สหายหลายคน เดี๋ยวไปซื้อต้นหอมก่อน มีต้นหอมไหมวะ ซื้อต้นหอมก่อนเด้อ โอ้ย มะละกอตัวผู้ได้ เป็นดอก มะละกอตัวผู้ ค่ะ รถเพิ่คือหลายคันแท้เลยเลย ฮะ มาต่อย
ลาลาไปลูก
รถเจ้าบ่
เออ รถอีมาต่อย ลามาผิดเร็ว
ไปซื้อ อยู่เฮิรน
ยำยำยำ
ได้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  ได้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  มาแล้วมือเลยบ่
เดี๋ยวเบิ่งก่อนอยู่กับเพิ่นก่อน
ฮะ
อยู่กับเพิ่นก่อน
ซื้ออะไร ชื่ออะไรจ๊ะ
ยำกับปิ้งตับ มันไม่มีอะไรเลยกับข้าวก็
อ๋อ ฮะอัดไปใส่ดิ อัดไปใส่ดิ อัดลานไปใส่ดิ
แต่รู้ ตัวนี้หลังภาพ ข้าวจะ
ส้มปลาโดบ่นะส้มปลาโดเออแซ่บได้
โอ้โหเอาไป
ได้ กินอะไรจ้า ส้มปลาโด
ต้นหอมมีไหมเบิดแล้ว
ต้นหอมเดี๋ยวยังอยู่มัดนึง
มัดเดียวนั่นแหละจ้ะ
โอ้โห มัดเดียวต้นหอม อ่าข้าวต้มมีไหม ข้าวต้ม
ข้าวต้มก็หมดแล้วค่ะ
กระดูนะเจ๊
ทำแตง ว่ามีอย่างเลยเนาะ ข้าวต้มกระบึดเนาะ ผักพายก็มีเด้อ
อะไร
ผักพาย เอาไหม
ใช่ อืม
ขนมจ้ะ
อืมเอายัง เอาไหม
ต้มเพอคือน้ำแดงแท้
จัก
ต้มงัว
มีอันเดียวบ่
เรือเดียว
เมื่อข้างหม้อต้มอีก
อืม
กระเทินนะ
จนมันบแดง
กระเทินจะได้ส่ง
นี่ดิยาย
จะได้ส่ง
วงไก่นี่
หืม นั่นพิษ
บะ
นั่นพิษพัดเขา
บะ
แม่
จ้างเขาไปขนาดนะ ที่เรือนมาคือคือ
มีแต่มะนาว
อืมมะนาวคือบ่แพ้
เดี๋ยวจกเงินก่อนบ่มีข้าวต้มเนาะมื้อนี้
อืม
เบิด มันเป็นบางมื้อนี่ยายขายของมันก็มีอันเบิดอันยังแบบนั้นแหละ
อืม มื้อนี้ทำระเบิดเนาะ
เออเป็นบางมื้อ
น้อยๆลงน้อยลงแล้ว
แบบบางกระบุญหาซื้อซอยนั่นก็มันก็เบิด
เนาะ
แม่นมื้อใดเขาบ่ซื้อซอยก็มันก็เหลือ ตัวใดๆล่ะพ่อค้าก็กะบ่ถูกอะ
อ๋อ หอมก็ชิบวาดบ่
จ้า
อืม
จ้าขอบคุณมากยาย
เงินสามสิบ จะชอบกินแตง
อืม แม่
แตงกินแล้วก็มัน
เย็นท้อง
มันว่าปลาใหญ่ออกไปบอก
เย็นท้อง
เดี๋ยวเดี๋ยว
จิเลอร์ปลาใหญ่
นี่ลูกปลาใหญ่
มกปลาอืม
ได้อยู่
จ้าไม่รู้จ้า
บ่มี ได้อยู่
อ่าได้ยาเราได้มากอะไร ครับครับ
ไปจอดรถอยู่หันหอมมักทุเรียนห้อยอีนายนี่มักทุเรียนเขาล่อลักเอาสิบ่วะ
ท่านได้หัวไฟผ่าแล้วไม่สุก
บ่
นี่หมักบินมาอยู่ห่ะ
ดังพอดี
ว่า
ทางโหลดหน้าโหลดลาว
ยังบ่สุกบ่ เอฟ ซี ส่งให้มันนี่
เอฟซีไหมพี่อย่าเพิ่ง
โอ้ตั้งหึงเนาะเฮ้ย
เก้าบาทจ้า
ทำไมซื้อบ้านคนบุญนะบ่เฮ้ย
จ้ะ
อืม
เอามานึ่งไว้ให้ลูกลูกก็จะมาแล้ว
นึ่งนึ่งเป็นเป็นโคโลนะบ่หรือจักก่อน
จ้าลูก มา
ผ้าซี่แล้วก็ใส่ถุงแล้วก็นึ่ง
อืม
โอ้
อืม
เพียงเศร้าบ่
แม่น
จ้า
แม่น
เอาสองค่ะ มันบ่ทันได้เสียดอกแบบนั้นค่ะ
เออบ่เสียดอก อ่อน
ลูกมาผัดเพื่อผัดไปหาซื้อบ่ได้กับเอาได้
เออแม่นความ โอเคค่ะ ซื้อแตงแล้วก็ต้นหอมไปตำเห็ด ไม่มีอะไร กินดอก ซื้อแตง อืม โอ้ขับรถแห้งแท้ ขับรถแห้งเนาะ นี่ค่ะทางเข้าบ้านยายนะคะ ต้นเสา ถึงบ้าน โอเคค่ะประมาณนี้นะคะขอจบคลิปแค่นี้ค่ะบ๊ายบาย